สวัสดีครับวันนี้มาดูต้นพยุงนะต้นพยุงที่แปลงป่าล้อมนาของผม มุมนี้ต้นพยุงจะเยอะนะครับ ที่ปลูกไว้ สลับกับต้นยางพารา นี้ก็ต้นพยุงนะครับอายุห้าปี ตกแต่งกิ่ง แผลหายสนิทแล้วนะครับตกแต่งกิ่ง พอตกแต่งกิ่งเสร็จก็เอากิ่งของเขามากองรวมกัน ไว้ในร่องของแปลงยางพารานี่แหละนะครับ เพื่อเป็น ที่กั้นชะลอน้ำกัดเซาะ หรือเวลาดินกลบหรือย่อยสลายไปเขาก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะครับ ต้นพยุงเยอะเลยนะครับมุมนี้ อย่างต้นนี้สูงท่วมต้นยางพาราแล้วนะครับต้นพยุง ไม้พยุงที่นำมาปลูกที่แปลงป่าล้อมนานี้มีจำนวนหลายร้อยต้น นี่ก็ต้นพยุงนะครับต้นพยุง สวยๆเลยนะครับต้นพยุง สูงท่วมต้นยางพาราแล้วนะครับ จะทำเป็น ไม้ชั้นที่หนึ่งที่ไว้อยู่ข้างบนโน้นนะครับ ว่าว่าเขาสูงได้ถึง ยี่สิบ ยี่สิบห้า เมตรเลยนะครับต้นพยุงเป็นไม้ขนาดกลาง ถึงขนาดใหญ่เลยนะครับ ส่วนต้นยางพารานี้เป็นไม้ ขนาดเล็กหรือขนาดกลางนี่แหละนะครับ สูงได้ เจ็ดแปด เมตร ยังไงต้นพยุงก็ต้องท่วมเขาอยู่ดีนะครับดูต้นพยุงต้นนี้ครับ สูงได้ เป็น ห้า หก เจ็ด เมตรแล้วนะครับ ต้นพยุง ยาวไปโน่นเลยมีแต่ต้นพยุงทั้งนั้นนะครับ มีแต่ต้นพยุง เพราะว่าแถวนี้ต้นยางพาราตายเยอะผมก็เลยเอาต้นพยุงมา มาซ่อมนะครับมาซ่อมแล้วก็ ปลูกแทรกไว้ในระหว่างต้นยางพาราเลย สังเกตดู ต้นพยุงต้นนี้ ที่หนึ่งสองต้นนี้ สามต้นนี้ สี่ต้นนี้ ห้าต้นนั้น ถึงถัดไปถึงจะเป็นต้นยางพารานะครับ นำมาปลูกไว้ในร่องยางพาราแล้วก็เอามาซ่อมยางพาราที่ตาย งามๆเลยครับ ปีนี้ อายุห้าปีครับต้นพยุงพวกนี้ มาปลูกไว้อย่างนี้ ก็ ไม่ค่อยได้ดูแลแล้วนะครับเพราะว่า เราปลูกไม้ป่า เราสร้างป่า พวกวัชพืชพวกนี้มีเวลาก็ มากำจัดนะครับมาตัดหญ้า ถ้าไม่มีเวลาก็ปล่อยไว้เลยก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าไม้ป่าต้นยางพาราของเราได้โตขนาดนี้แล้วนะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นพวกปาล์มน้ำมันนะครับที่นำมาปลูกไว้เพื่อป้องกันดินสไลด์ลงไปข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นแปลงนา แปลงนา น้ำเต็มคลองไส้ไก่ที่ขุด ที่ขุดไว้รอบๆแปลงนาแล้วนะครับ คลองไส้ไก่น้ำเต็มแล้ว ข้าวก็รอวันเก็บเกี่ยวครับ รอวันเก็บเกี่ยว แปลงป่าล้อมนาของผมทำนาอยู่สามไร่นะครับ แปลงนี้แล้วก็แปลงข้างล่างที่ถัดไปโน้นนะครับ ทำอยู่สามไร่ ส่วนที่เหลือเจ็ดไร่สามงาน นำมาปลูกไม้ป่า แม้กระทั่งในแปลงยางพาราผมก็ปลูกป่า นำไม้ป่ามาปลูกในแปลงยางพารานะครับ ยางพาราโตดีเลยนะครับอายุหกปี ไม้ป่าก็โตดีเหมือนกันเพราะว่าเขาได้กินปุ๋ยด้วยกัน นำมาปลูก ไว้ในแปลงยางพาราอย่างนี้ เพื่อป้องกันไฟได้ดีมากๆเลยนะครับ ว่าญาติพี่น้องที่เขา อยู่ใกล้ๆทำไร่ทำสวนอยู่ใกล้ๆเขาก็ คอยดูแลไม่ให้ไฟเข้ามาในแปลงยางพาราของเราเวลาเขาเผานะครับ เวลาเขาเผา วัชพืชของเขานะครับ ไม้ป่าก็ได้ดีไปด้วยนะครับ ไม่มีไฟเข้า แต่ถ้าจะปลูกเฉพาะไม้ป่าล้วนๆในแปลงอย่างนี้เขาไม่ค่อยเห็นความสำคัญเท่าไหร่ เวลาไฟมาเขาปล่อยเขาเลยนะครับเขาปล่อยเขาเลย แต่ถ้ามียางพาราคุ้มไว้อย่างนี้ เป็นผลดีเลยนะครับเขาจะเพิ่มความระมัดระวังขึ้นมา อีก ชั้นหนึ่งเลยนะครับ ก็เลยนำไม้ป่ามาปลูกไว้ ในแปลงยางพารา ไม้พยุงที่นำมาปลูกนี้โตดีทุกต้นเลยนะครับ โตดีทุกต้นเลย ตกแต่งกิ่งให้แล้วสวยงามแล้วนะครับปีนี้ ต้นพยุง เป็นแถวเลยนะครับเป็นแถวเลยปลูกไว้ในแถวร่วมกับยางพารา สามสี่ต้นข้างหน้านี้ก็เป็นต้นพยุงทั้งนั้นนะครับ อายุห้าปีแล้วครับต้นพยุงพวกนี้ ไม้ป่าจะเยอะกว่าต้นยางพาราเสียอีก นั่นก็ต้นพยุงนะครับ ส่วนต้นนั้นคือต้นพยุงที่โตที่สุดในสวนผม โตดีมากๆเลยครับต้นนั้น ช่วงนี้พยุงเยอะเลยนะครับ ปลูกไว้ในระยะ สี่คูณห้านะครับเพราะว่ายางพาราปลูกไว้ก็ระยะสี่คูณห้า ระหว่างต้น ระหว่างต้นยางพารานะครับ สี่เมตรนะครับแต่ระหว่างร่อง ห้าเมตร หรือเรียกง่ายๆว่าสี่คูณห้า ในอนาคตถ้ายางพาราไม่ให้ผลผลิตไม่ให้น้ำแล้ว ตัดโค่นต้นยางพารา ก็จะเหลือไม้ป่าพวกนี้แหละนะครับต้นพยุงพวกนี้หรือต้นแดงพวกนี้ ในระยะสี่คูณห้าเหมือนกันนะครับ ว่าเราตัดต้น ยางพาราออกไม้ป่าก็จะเหลือสี่คูณห้า ปลูกไว้อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราจะได้ทั้ง ยางพารา ได้ทั้งไม้ป่า ถ้าจะปลูกยางพาราก็ได้เฉพาะยางพารานั่นแหละนะครับ แต่ถ้านำไม้ป่ามาปลูกไว้ ในแปลงยางพาราเหมือนกับผมเนี่ย ผมก็จะมีไม้ป่าพวกต้นแดง ต้นพยุง ต้นยางนานะครับ ที่มีอยู่ในแปลงยางพารา ในอนาคต โละต้นยางพาราออก ก็จะได้ไม้ป่า เราจะเสียเวลา ไปรอโละต้นยางพาราออกแล้วมาปลูกไม้ป่าทำไมล่ะครับ ในเมื่อเขา อยู่ด้วยกันได้ เขาอยู่ด้วยกันได้นะครับ ดูต้นแดงต้นนั้นสวยๆเลยนะครับ ส่วน ยางพาราก็โตๆเลยนะครับ พยุง ยางพารา ต้นแดงต้นยางพารา จะสลับกันไปอย่างนี้ ทั่วสวนแปลงป่าล้อมนาของผมเลยนะครับ ที่แปลงป่าล้อมนาของผมก็เน้นที่ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับพวก ปุ๋ยมูลสัตว์ต่างๆนะครับใส่ ปุ๋ยโดยวิธีการใส่ถุง ใส่ถุงแล้วมาวางไว้ที่โคนต้นไม้อย่างนี้นะครับให้กินทั้งไม้ป่าแล้วก็ต้นยางพารา ไม่ใส่ถุงไม่ได้นะครับ เวลาฝนตกนี้ น้ำจะไหลซัดไปตามร่องลงไปข้างล่างโน้นเลยนะครับผมก็เลย ใส่ปุ๋ยด้วยวิธีการใส่ถุง เอา ไม้ท่อนไม้มาวางขวางไว้ ท่อนไม้มาวางขวางไว้อย่างนี้ดีนะครับ เวลาดินไปกบเขาย่อยสลายลงไปก็เป็นปุ๋ยดีๆนี่เองนะครับท่อนไม้พวกนี้ เอามัดฟางนะมัดฟาง ย่อยสลายได้ไวนะครับต้นมัดฟางสลายไปเขาก็เป็นปุ๋ย ในแปลงไม้ป่าในแปลงยางพาราของเรานี่แหละนะครับ ยางพาราอายุหกปี ต้นโตดีมากๆเลยนะครับ ไม้ป่า อายุห้าปี ก็โตดีเหมือนกัน ปลูกให้เขาอยู่ด้วยกันนี่แหละครับ ยางพาราเขาก็เป็นไม้ป่าชนิดหนึ่ง ต้นกำเนิดอยู่ที่ ลุ่มแม่น้ำอเมซอน ประเทศบราซิล นำมาปลูกไว้เขาก็เป็นป่าป่ายางพารา เอาไม้ป่ามาปลูกไว้ ให้เขาอยู่ด้วยกันเขาก็อยู่ด้วยกันได้นะ ไม่ว่าจะเป็นต้นพยุง ต้นแดงนะครับต้นแดง ต้นคูน ต้นสักทอง นำมาปลูกไว้ในแปลงยางพารานี่แหละนะครับ ตัวดีทั้งไม้ป่าแล้วก็ยางพาราเลย ไม้เศรษฐกิจที่มีช่วงอายุที่แตกต่างกัน พยุง ต้นแดงพวกนี้จะเป็นไม้เศรษฐกิจ ถ้าเขาได้มีอายุได้ถึง ยี่สิบ ปีขึ้นไป สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีขึ้นไปจะเป็นไม้เศรษฐกิจ ชั้นยอดเลยนะครับต้นพยุง ยี่สิบห้า สามสิบ ปีนี้เขาเข้าแก่นแล้วมีราคาดีมากๆเลยนะครับ ต้นแดงก็สามารถเอาไปทำ บ้านเรือนทำเสาเรือนได้เลยนะครับต้นแดง ถ้าเขามีอายุ สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีขึ้นไป เป็นไม้เศรษฐกิจ ที่ใช้การเวลาช่วง อายุในการในการ ถึงจะได้ใช้ประโยชน์จากเขา แต่ยางพารานี้อายุ เจ็ดแปด ปีก็ ให้ผลผลิต นำน้ำยางพาราไปขายแล้วนะครับ ผมนำมาปลูกไว้ในแปลงนี้ก็ หลายร้อยต้นนะครับต้นพยุง ไม้ป่าอย่างอื่นก็ หลายสิบต้นนะครับหลายสิบต้น สวยๆไปกับต้น ยางพาราเลยนะครับ ใส่ปุ๋ยด้วยวิธีการใส่ถุงก็อย่างนี้แหละนะครับดึงถุงออกก็เห็นรากของไม้ป่าของยางพาราที่เขามากินปุ๋ย เขียวขจีเลยนะครับ ในช่วง ต้นต้นเดือนตุลาคมอย่างนี้ ก็เรียกว่าปลายฝนต้นหนาวแล้ว ไม้ป่าก็ บำรุงเต็มที่แล้ว ยางพาราก็บำรุงเต็มที่แล้ว ใส่ปุ๋ยถึงสามรอบแล้วนะครับปีนี้ เอาปุ๋ยอินทรีย์มาฝังมาหว่าน เอาปุ๋ยคอก ใส่ถุงมาวางไว้ ตัดหญ้าเพิ่มปุ๋ย ให้ดิน เป็นการดูแลที่ ครบกระบวนการแล้ว ถือว่าใส่ปุ๋ยครบแล้ว สามสี่ครั้งแล้ว สามสี่รอบแล้วปีนี้นะครับ กินไปด้วยกันทั้งไม้ป่า ทั้งยางพารา ตั้งใจเลยนะครับที่จะทำแบบนี้ ที่จะเอาไม้ป่ามาใส่ไว้ในแปลงยางพารา เป็นความตั้งใจของผมเลย เพราะว่า พื้นที่ที่ผมทำแปลงเกษตรตรงนี้มีอยู่สิบไร่ครับ มีอยู่สิบไร่ ก็ อยากได้ ทั้ง ไม้ป่าอยากได้ทั้ง ยางพารา ก็เลยมาปลูกไว้ด้วยกันเลย แม้แต่ ต้นไม้ที่สามารถกินได้นะครับที่เขาให้ลูกให้ผลก็ ต้นน้อยหนาพวกนี้นะครับ นำมาปลูกไว้เลย พวกที่อยู่รอบนอกโน้น ได้กินผลของเขาแล้วนะครับต้นน้อยหนา ส่วนต้นนี้ยังไม่ได้ให้ลูกให้ผลเลยยังไม่ได้ให้ออกดอกเลยปีนี้ ยางพาราโตๆครับ ไม้ผาก็โตๆยางพาราหกปีที่สวนของผมนี่มีขนาด สามารถกรีดได้แล้วนะครับสามารถกรีดได้แล้ว อายุหกปีไม้ป่าอายุห้าปีก็โตๆดีเลยนะครับอย่างต้นยางนาต้นนี้ ต้นพยุง หรือต้นแดงก็โตๆเลยนะครับ ในอนาคตก็จะเป็นแปลงไม้ป่าล้วนๆนั่นแหละนะครับเพราะว่ายางพารายังไงเขาก็ เป็นไม้ที่มีอายุในการกรีดอยู่ แต่ไม้ป่านี่ ถ้าเอาต้นยางพาราออกนี่ จะกลายเป็นไม้ป่าที่มีระยะสี่คูณห้า จะเจริญเติบโตดีมากๆเลยนะครับถ้าไม่มีต้นยางพารา แต่พื้นที่ที่ จำกัดอย่างนี้ พื้นที่ที่มีน้อยอย่างที่แปลงของผมอยากได้ยางพาราด้วยอยากได้ไม้ป่าด้วยก็ต้องทำอย่างนี้แหละนะครับ เอามาปลูกไว้ด้วยกันเลย ยางพาราโตดีเลยนะครับ ไม้ป่าก็โตดีมากๆ ถ้ามีที่ทางถ้าปลูกยางพาราอีกผมก็จะปลูกไม้ป่าอีกอย่างนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็น แปลงตัวอย่างสำหรับพี่น้องที่ได้มาเห็น คลิปหรือเห็นสวนของผมแปลงป่าล้อมนาของผมก็ เอาไปทำอย่างผมนี้ ได้ก็ถือว่าเป็นการช่วยกันปลูกป่า เพิ่ม พื้นที่สีเขียว ไม้ป่าเป็นของเราครับแต่อากาศดีๆที่ ไม้ป่าพ่นออกมาเป็นของโลก ปลูกป่าดูแลป่าชอบป่า ก็ มาปลูกป่าด้วยกันเยอะๆนะครับเหมือนกับที่แปลงป่าล้อมนาครับผม